คนมานั่งถ่ากินเลยนี่
ถ่าย ถ่ายอีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงนั่ง
ว้า
ก็นั่งมาเขากินดิน้ำลายคือน้ำลาย
ไปเขาว่าอยู่ลาวนี่อยากให้อยู่ลาวมีบ่อน โซนแบบนี้เนาะโซนที่แบบบ่อนเปิดหมวกให้แบบวัยรุ่นหรือว่าเด็กน้อยที่แบบเขามาโชว์ความสามารถเปิดหมวกแบบนี้
อยู่ลาวบ่มีบ่เนี่ย
บ่มี
เขาบ่เฮ็ด เขาบ่
เขาเฮ็ด
เขาบ่อนุญาต
คนอนุญาตแต่คนลาวเขาบ่กล้าเฮ็ดแบบนี้
โอ้
เขาบ่กล้าที่จะมาเฮ็ดแบบนี้ Say hi เจอกัน EP 3ทุกคน เมื่อนี้สิพาทุกคนมา เที่ยวตลาดกลางคืนอยู่ไทยเนาะ ให้ทุกคนเบิ่งความแตกต่าง มักการบริหารเบิ่งไว้ก็จดจำเนาะอนาคตเว้าบ่ได้เนาะบางทีข่อยมีเงินมีคำหรือว่าใครอยากเป็นหุ้นส่วนกับข่อยเนาะบางทีเราไปจัดตลาดอยู่ลาวแล้วก็เอาบูธเอาคนไทยไปขาย คนลาวนี่คือแบบ เขามักอีหยังที่เป็นไทยนี่เขามัก คือวันที่9นี่ก็บูธไทยสิมาลงอยู่ในลาวเนาะตลาดเข้มของอยู่ลาวคนก็สิหลายอันนี้เขามาตลาดบ่อนมันคนบ่หลายเด้นี่
เขาแค่ว่าไงวะ
มันมีบ่อนที่คนหลายกว่านี้อีก
โอ้ว่าสมัยตะกี้มันบ่ทันมีหรอกเนาะ
บ่ตะกี้มันบ่มีครับ มันสิมีหยัง
พอแล้วเคยอยู่บน
ขายซาลาเปาดีที่คนหลายบัด
อ๋ออิหยังวะนี่ บุญชูอิหยังไป บุญหยังนี่ ฮะ
สุกี้ตีหน่อยแต่ว่าดังๆเด้
โอ้สุกี้ใช่สุกี้
กี้ตีหน่อยเด้ดังๆเลย
ใช่มันก็บ่เขียนว่าตีน้อย
ต้องเข้าคิวประมาณชั่วโมงไป
มันก็บ่เขียนว่าตีน้อย
มันบุฟเฟ่ต์หัวละ200กว่าบาทบ่แพง
มีแต่ธงสีเมืองตะกี้
ประมาณ8 เดือนน่ะ
ไป โอ้เครื่องละเอ้าเขามาอิหยังวะนี่
กินบ่
มาถ่ากิน เขามาเลียนคิวถ่ากินบ่นี่
แม่น
ป้า กำลังเคยเห็นไปเปิดอยู่แล้วนี่สิได้บ่
ว่าสาขาอุบลเขาก็มีแต่เดือนเดียวบ่ถึงเดือนสำนักเปิดบางหั่น
เขามานั่งเลียนคิวถ่า
หากินบ่แม่น
อ่ะ
หากินสุกี้ตีน้อย
ป้า
หาคิว
คนมาลัดคิวถ่ากินสุกี้
วิ่งตายแล้วค่ะ
กำลังเคยเห็น นี่นะ
แม่น
คนมานั่งถ่ากินเลยนี่
ถ่าย ถ่ายอีกชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงนั่ง
ป้า
ก็นั่งมาเขากินดิน้ำลายคือน้ำลาย
ไปเปิดอยู่แล้วนี่ได้ว่าเป็นคนจนมานั่งถ่าเป็นร้อยคน นั่งถ่า3-4 ชั่วโมงเพื่อเขาไปกินสุกี้ ไปได้อีต้นเขาเลยนะโอ้ฟิวเลยว่ะ นั่งอะไรก็มันเป็นแว่นใสอีกนะ แล้วก็เบิ่งเขากินน่ะนะ
ทรมานครับ
มันบ่แม่นตีเขานั่งหาเสียงบักห่ามึงโว้ มึงเว้าไปมั่วแหละบางอันมึงเป็นบ้า มันบ่แม่นเขาชุมนุมอัน ย้ายอันเลือกตั้งกัน เออ เขานั่งหรือว่าเขานั่งถ่ากินมาได้เลยเขานำมาย่ายซื่อ
อ๋อไปถ่ายคิวดีเลย
ถ่ากินหั่นแหละเนาะ
ถามเขาสิ นั่งถ่ายกิน
เข้าพี่กันปะ เด้เบิ่งก่อน
โอ้คักเลย ไปผ่อนไม่บาทนึงไป ผ่อนได้ไหม
ไปนะเว้ย
โอ้ใบพันแล้วเหรอ
ไป20 บาทก็ได้
พอดีจังไงบ่ จะคน สี่หาคน
คุยแล้ว
พอดี
บ่ได้
ม่วนเกินไปเหรอ เขาถามหลายว่าอยู่ลาวเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเป็นแบบบ่อนโซ่แบบนี้
เออ
แบบบ่อนเปิดหมวกอยู่ลาวบ่มีแบบ
มีคนลาวขี้อาย
คนลาวอาย บ่อนที่มันอยู่ศาสนา เขาเจ้าก็เป็นบ้าแหละ เห็นอยู่ลาวแบบลงคลิปไปเขาว่าอยู่ลาวนี่อยากให้อยู่ลาวมีบ่อน โซนแบบนี้เนาะโซนที่แบบบ่อนเปิดหมวกให้แบบวัยรุ่นหรือว่าเด็กน้อยที่แบบเขามาโชว์ความสามารถเปิดหมวกแบบนี้
อยู่ลาวบ่มีบ่เนี่ย
บ่มี
เขาบ่เฮ็ด เขาบ่เฮ็ดเขาบ่อนุญาต
เขาเฮ็ด คนอนุญาตแต่คนลาวเขาบ่กล้าเฮ็ดแบบนี้
โอ้
เขาบ่กล้าที่จะมาเฮ็ดแบบนี้ ซื้อปิ้งหอยก่อน ไม้กี่บาทครับเนี่ย
ด้วย
โอ้หอย
ล่องหอยมันสั้น
เอา เอาจากคนวะ เอา เอาจากคนนี่หา ลองก็ได้ เอาอันนี้ครับ5 ไม้
ยามคิดฮอดตอนเขาไปหาหอยเลยแบบตอนนั้นเฮ็ดกิน
หอยก็มีขาย พี่เล่าก็ขึ้นไปแหละว่าต้องเอาหอยนี่ก็มาหนึ่งเห็นมันคือบ่มีวะ
นั่นแหละมันง่ายกว่าอะไรแบบนี้
คืออาหารอยู่นี่มันก็แบบอาหารง่ายที่แบบ
ที่จริงหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง
บ่เข้าใจว่าเป็นหยังอยู่ลาวคือบ่ขายอันนี้เป็นอันนั้น
ลองซีมลองซีม
อยู่ลาวเขาบ่ขายแบบนี้บ่เข้าใจเว้ย
แล้วก็ซีมเหมือนกันหนึ่ง น้ำจิ้มมันมีบ่ หอยหอย
หอย
หอย
อยู่เมกาบ่มีเด้
ก็ลองกินบ่ปิ้งหอย
<laughs>
ลองกินบ่ปิ้งหอย อาหารมันก็บ่ได้เฮ็ดยากเด้แต่เขาคือบ่ขายอยู่ลาวบ่เข้าใจ อือฮึ มันชื่อหยัง เอาบ่
เอาไปกินเนาะ
เฮาก็ซื้อข้าวไปนั่งกิน
เอาเงินไปซื้อเอาข้าวเหนียวไปกินในห้อง
ซื้อนี่ไว้แบบนี้ไว้นะ กี่บาทครับ
50 บาท
โอ้ไม่อยู่ไป50ผมกินข้าวทอดมา
ไม่ร่อยไม่อี
Bigyai จ่ายเขาจังหู
แซ่บบ่
แซ่บอยู่มันยำยากอยู่ข้าแก้ว
เดี๋ยวแจ่วมัน
เด้อแจ่ว แจ่วมัน
บ่ถือแจ่วเว้ยมันหดแจ่วบ่ทั่ว
มันให้น้ำจิ้มหมูตัวเด้
เอาข้าวนำดิ ห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งเหรอ ครับ
ไป ป้าแนวกินมีแต่แนวแบบคักๆนะทุกคน
กินไง อันไปใส่เลย
หวานแปลอย่าสูง
ลูกซี
ผมไม่ได้กินหยัง ปิ้งกล้วย อาหารมันก็บ่ถึงขั้นว่าแปลกทุกคน มันเป็นอาหารแบบบ้านๆแต่คนลาวเป็นหยังเขาคือบ่เฮ็ด
แล้วชื่อให้
โอ้สิเห็นนิต้าเด้บัด เห็นกุ้งเป็นแล้วกินฮอด นิต้ากับดอลลี่ครับ
ส้มผักบ่หั่น
มันเป็นกิมจิ
กิมจิ
อ้ายเอาหยังอีกบ่
ย่างเลาะเอา
ซื้ออันนี้ก่อน ซื้อน้ำปั่นก่อน ซื้อปั่นแตงโมนะครับ
กินน้ำเป๊ปซี่นี่แซ่บเลย
ยังว่าหวานเกิด
ปั่นแตงโมครับ ใครจะเอา
เอาปั่นแตงโมนะ
เอาบ่พอ
เอาหยัง
น้ำปั่นมังโมแซ่บเลย ว่าเอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่อยู่นี่ก็แซ่บ
เออบ่เอาหวานมันไหน
เป๊ปซี่
เบอร์8เด้อเบอร์8
โอ้ยเดี๋ยวใบเลือกตั้งเลย
เออเดี๋ยวเบอร์8เป็นให้
นิมิต จันทเวศ
ก็มาว่าเศรษฐกิจ
โอ้
ของหมากมึง
โอ้มาแล้ววะ
ตอนนี้ก็มาซื้อ มันอาหารสูตรโบราณใส่กรอก คือว่าถือแต่ว่าไม่หนึ่ง10 บาท
ขอบคุณครับ
มีแต่แนวแบบ นี่กล้ามีบ่อ้ายแบบนี้
โอ้ก็
ปิ้งข้าวจี
มีแต่ปีหนึ่งเทื่อหนึ่งอยู่
นั่นเหรอ
วัด ปีใหม่
อันนี้ป้อเห็นแล้วแบบคิดฮอดนิตาเลยเว้ย
เอาเขาบ่
ขามาจังซื้อข้าวอีก
เฟรนช์ฟรายก็มี
หืม
เฟรนช์ฟรายก็มีเนาะ
โอ้ อ้ายเอาบ่
บ่เบื่อแล้ว
เบื่อเป็นไฟ อาหารมันหลายโพดอยู่นี่ ถ้าพวกตอกพวกตำง่ายกินบ่ตำก็จะบ่กินหรอกเลย
สั่งหยังอีกไปให้พ่อกิน
หลาย หลายอาหารหลายอย่างทุกคน
เอา
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้ง
เอาบ่
เออ
อันนี้ขายยังไงครับนี่
ไหนจ๊ะ ไข่ปิ้งมาเลย25 บาทจ้า จ่ายแล้ว
ไว้กินหอบเด้อ
จ่ายแล้วบอ โอ้ย ไปแล้วเอาไข่ปิ้งค่ะ
สองไม้ครับ
จ้าสองไม้ค่ะจ่ายแล้วใส่ถุงไปนะ
จะบาท
50 บาท
50
เด้เนี่ย
นี่เป็น10บ่
แม่น
แบบนี้วะ
แม่น โอ้ของกิน
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ปลาหมึกข้าวเหนียวร้อนๆมีค่ะทานปลาหมึกอันนี้นะคะ
อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
20จ้าได้ค่ะ
ทะเล80ค่ะ
เชิญจ้า จ้าพี่คะขอบคุณค่ะ
เขาให้เราไปเหรอ
จ้าขอบคุณค่ะพี่หยิบเลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ จ้าพี่คะ
ซื้อหรอ
ก็อาหารหลาย
ซาลาเปา <laughs> เราเอากินดี
อันซาลาเปามันเริ่มแบบรุ่นใหม่รุ่นแบบออกหวานออกไปนำ
เออมาก่อน
มันเป็นซาลาเปาหวาน ของกินหลายขนาด แม่น้ำเกี้ยวไว้พูดเลยป่ะ
เออ
เกี้ยวผมนั่งกินอยู่พูด อาหารหลายขนาดทุกคนเอ้ย เลาะจนเมื่อย ยังแบบบ่เบิด อยู่ลาวเปิดแบบนี้ป้อคือสิแบบต้อนรับนักท่องเที่ยวดีเลยแหละ แบบเขาขายหลากหลายอย่างบ่ค่อยซ้ำกันเลยแหละ หลายหลายหลายม่วนเลาะไปเลาะมายังม่วนนะ อันนี้คืออันนี้เป็นข้าวแบบถาดแบบนี้ ข้าวหมูแดงข้าวมันไก่
กินมันเขา
ป้าแต่เฮามาฮะ มีอยู่ประมาณเกือบ
คนก็มาเรื่อย
ชั่วโมง2 ชั่วโมง
คนก็มาเรื่อย
ตอนนี้คนยังมาเรียนคิวถากินตีน้อยอยู่
อาหารนี่ยัง
เขาก็แน่เบิ่งอยู่
คนยังมาเรียนคิวถากินเลยนี่ป้า คันเปิดอยู่ลาวไปนี่มัน เสียนะบ่มันคิดว่ามันสิได้อยู่ทุกคนอยู่ลาวก็มีกันชาบูแต่มันบ่แบบนี้นะ โอ้มันบ่แพงอันนี้ราคามันบ่แพงปานใดคนเรียนแถวถากิน แล้วก็หันเข้าไปก็เห็นบ่หันเข้าไปก็เป็น นั่งเบิ่งเขากิน
เขาก็มามิดแผลบ่เว้าหยัง
เขาหิวข้าว
เขากินสิบ่กดดันขนาดว่าหิวเขาอีต้นเขาก็ฝากกินข้าว
บ่บ่ได้กดบ่แล้วมันมีเวลามันไหนมันจับเวลามัน
เขาให้แต่ชั่วโมงเดียว
มีอยู่นะว่างั้น อ๋อเจอ
แท้
ดีเลย
คนเขาถากินแบบนี้
แม่เบิร์ดเดินอยู่ตรง
แม่นเด้นี่
ชื่อปีขาว
คนมาถากินแบบ แต่อีต้นนี่เขาเว้ย เขามันสิยากปานนี้คือบ่ซื้อไปเฮ็ดกินอยู่เรือนแล้วก็แล้ว
เข้าเฮ็ด
ต้น
สุกี้
มันเป็นสุกี้คนมาถาเป็นร้อย
ข้อยก็ว่าสิกินคือกันคนหลายก็เลย
ครับ
ถอนใจใหม่
มาพี่พี่พ่อ
สุกี้โบนัส
เลยเปลี่ยนใจบ่กิน
โบนัส
คนกันหลายกัน ที่ตีน้อย
มียังวะ
ตีน้อยมันเปิดมาอยู่รถจัด
มันเป็นแบรนด์ดังบ่ทุกคนคนคือมาถาเป็นร้อยเป็นพันอยู่ ห้วยคันอยากมินยังวะ คันอยากกินนี่สิบ่ได้มาแต่5 โมงพู้นบ่เนาะจังได้กินนะ คนหลายขนาดทุกคน คึกคืนขนาดนะอยู่ไทยนี่ประชากรมันหลายเฮ็ดหยังก็พอได้ขายเฮ็ดหยังก็พอได้นะคนก็จนเรียนแถวถากันเอาแถวว่า
เบียร์
เบียร์อยู่ในตู้เย็นก็มีบ่จ๊ะ
บ่มีดิขวดเบียร์
บ่มี
อยู่ไสอันเขาซื้ออยู่ไส
ซื้อเบียร์ป่ะ
อ้าวจากดอกคุณสิไปฮู้เนาะ เออพอได้ก็กินท่อมเอา
พี่น้อง
ยังไปกินเหล้าเอา
ที่เขาเติมให้อยู่
อยู่ลุมเขามีโป๊กสองครับ
บ่คักนะอีหลุมเฮาเบิ่งบ้านอยู่เทิงไปทุกคน เดี๋ยวขึ้นโรงแรมก่อนเนาะ
ไปหรอเนี่ย ข้างหน้าอะไร ไปอาบน้ำลงไปเลย
จะลงมาเถอะ
เดี๋ยวเจอกันอยู่เทิงเด้อทุกคนไปเบิ่งแมนยูก่อนบัดนี้ ตอนนี้ก็พากันกินข้าวแล้วเนาะก็อิ่ม กินแล้วบักหลายอย่างหนึ่งเบิ่งที่ผู้
หลายอย่างอยู่
ของที่ซื้อไปบ่ค่อยจะ เอาไปกินต่ออยู่ห้องนี่ได้นี่ ม่วนอยู่บ่คักอยู่เนาะม่วนเนาะ
ม่วนม่วน
มันอาหารมันหลายอย่างมาเลือกกินคักดี ตอนนี้เรากำลังสิกลับไปห้องเนาะทุกคนไปเบิ่งแมนยูก่อน อ้าวมันคือกลับด้านบัดนี้โอ้บ่เป็นหยังดอกเนาะ เดี๋ยวเราสิไปพลิกด้านเอา ไปเดี๋ยวเรากลับห้องก่อนนะทุกคนเนาะเจอกันอยู่ห้องไปเด้อ เพราะว่าเรา เดี๋ยวไปฮอดบ่อนสุกี้สิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะคนยังเรียนแถวถาบ่หรือว่าจั่งใด